สวัสดีครับนักเรียนนะครับพบกับคุณครูภูเมศ หมั่นกิจนะครับในรายวิชา สุขศึกษาและบ้านศึกษาห้านะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันใน หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับเรื่องการพิชิตความขัดแย้งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันเลยนะครับหลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วสองหน่วยการเรียนรู้นะครับหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับก็ จะประกอบไปด้วยเนื้อหานะครับเกี่ยวกับความหมายของชุมชนนะครับความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในชุมชนนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งต่างๆนะครับแล้วก็สาเหตุความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือ เยาวชนในชุมชนนะครับผลกระทบที่เกิดจากความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือเยาวชนในชุมชนนะครับแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างนักเรียนหรือเยาวชนในชุมชนนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือการพัฒนาตนเองให้รู้จัก การควบคุมตนเองนะครับอ่าซึ่งหน่วยการรู้นี้นะครับเราจะเรียนด้วยกันสองชั่วโมงนะครับอ่าชั่วโมงนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาอ่าสามเรื่องนี้นะครับและ ชั่วโมงที่สองนะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับอ่าเนื้อหา สี่เรื่องนี้ นะครับอ่ะไปดูนะครับอ่า เนื้ออ่าเรื่องแรกนะครับอ่าเขาบอกว่าวัยรุ่นนะครับเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอย่างรวดเร็วนะครับนะและแตกต่างจากวัยเด็กเป็นอย่างมากนะครับมักใจร้อนนะครับและวู่วามนะครับขาดความยั้งคิดในการกระทำนะครับ จึงอาจทำให้เกิดการกระทบกระทั่งและนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งในหมู่นักเรียนหรือเยาวชนซึ่งอยู่ในวัยรุ่นได้นะครับดังนั้นนะครับหากนักเรียนสามารถวิเคราะห์สาเหตุของความขัดแย้งจะช่วยป้องกันและลดความ ปัญหาความขัดแย้งนะครับตลอดจนหาแนวทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ถูกต้องนะครับก็คือ เราเรียนเรื่องนี้ไปนะครับเราสาสามารถวิเคราะห์นะครับสาเหตุของความขัดแย้งต่างๆนะครับก็จะช่วยป้องกันและลดปัญหาความขัดแย้งของนักนักเรียนเองนะครับมาดูเรื่องแรกนะครับความหมายของชุมชนนะครับชุมชนคืออะไรนะครับ อ่าชุมชนนะครับ หมายถึงกลุ่มคนนะครับที่อยู่รวมกันเป็นสังคมขนาดเล็กและอาศัยอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันนะครับที่มีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับอันนี้คือ อความหมายของชุมชนนะครับ นะ ความขัดแย้งนะครับหมายถึงอะไรความขัดแย้งหมายถึงนะครับ ปฏิสัมพันธ์ที่มีลักษณะของความไม่เป็นมิตรหรือตรงข้ามกันนะครับ หรือไม่ลงรอยกัน หรือความไม่สอดคล้องกันนะครับ ลักษณะของความไม่ลงรอยหรือไม่สอดคล้องกันนี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับประเด็นต่างๆ หลายประเด็นเช่น เป้าหมาย ความคิด ทัศนคติ ความรู้สึก ค่านิยม ความสนใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ นะครับ ซึ่งเราก็เคยเรียนไปแล้วในหน่วยการรู้ที่ผ่านมานะครับอ่ะมาดูลักษณะของความขัดแย้งนะครับ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะความขัดแย้งมีลักษณะดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ จะมีบุคคลหรือฝ่าย นะครับ จะมีบุคคลหรือฝ่ายอย่างน้อยที่สุดสองฝ่ายนะครับ หรือบุคคลสองคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ และมีปฏิสัมพันธ์ บางอย่างต่อกันนะครับ ก็จะมีสองคนนะครับ ตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับสองแต่ละบุคคลหรือแต่ละฝ่ายจะมีความเชื่อค่านิยมเฉพาะนะครับ ซึ่งแต่ละบุคคลหรือสมาชิกในแต่ละฝ่ายเนี่ยตระหนักและมองเห็นความเชื่อและค่านิยมนั้น นะครับ สาม ปฏิสัมพันธ์ระหว่างแต่ละฝ่ายซึ่งจะแสดงออกมานะครับ เป็นพฤติกรรมที่แสดงถึงการข่มขู่นะครับ การกดดันฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะนะครับ ก็จะมีการกดดันนะเพื่อต้องการชัยชนะนะครับ ต่อไปนะครับ แต่ละบุคคลหรือแต่ละฝ่ายนะครับ เผชิญหน้ากันหรือแสดงปฏิกิริยาในลักษณะตรงข้ามกัน หรือเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับ ห้านะครับ แต่ละบุคคลหรือแต่ละฝ่ายจะแสดงปฏิกิริยาที่ก่อให้เกิดความเหนือกว่าทางด้านอำนาจ ต่ออีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็เรียนผ่านมาแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ คล้ายๆกันนะครับ และ นอกจาก จากลักษณะความขัดแย้งที่กล่าวข้างต้นนะครับ จะเรียกว่าเป็นความขัดแย้ง ระหว่างบุคคลนะครับ ซึ่งนอกจาก นอกจากจะจะเกิดระหว่างบุคคลหรือกลุ่มฝ่ายแล้วนะครับ ยังเกิดขึ้นในตัวบุคคลด้วย เช่น บุคคลหนึ่งนะครับ อาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งแย้งขัดแย้ง เช่น นักเรียนอาจจะชอบเพื่อนในห้องนะครับ ชื่อออมนะครับ แต่ออมนะครับ อาจจะ รักใคร่สนิทสนมกับอาร์ตนะครับ ซึ่งนักเรียนไม่ชอบอาร์ตนะครับ ความรู้สึกขัดแย้งอาจจะ ทำให้เกิดขึ้น กับนักเรียนนะครับ นักเรียนก็ ไม่ชอบอาร์ตอยู่แล้วนะครับ ก็จะเกิดการขัดแย้งนะครับ ความยุ่งยากในการตัดสินใจ นะครับ ก็เกิดขึ้นว่าควรจะเลิกคบกับ ออมหรือไม่นะครับ อ่าอันนี้เป็นการยกตัวอย่าง ต่อไปนะครับ มาดูนะครับ สถานการณ์ความขัดแย้ง นะครับ สถานการณ์ความขัดแย้งนะ เขาบอกว่าความขัดแย้งนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกสังคมนะครับ ไม่ว่าสังคมนั้นจะเป็นสังคมขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับ รูปแบบของความขัดแย้งมีอยู่หลายลักษณะด้วยกันนะครับ ไม่ว่า จะเป็นความขัดแย้งระหว่างชุมชน หรือความขัดแย้งระดับในระดับชาตินะครับ ก็คือความขัดแย้งนี้มีอยู่ในทุกขนาดของสังคม นะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมในโรงเรียนครอบครัว นะครับในชุมชนหรือในประเทศก็มีความขัดแย้งกันหมด นะครับก็ไปดูนะครับสังคมไทยในอดีตนั้นนะครับ เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นมาในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในด้านความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับชุมชนนะครับความขัดแย้งในด้านผลประโยชน์หรือความขัดแย้งที่ส่งผลให้เกิดปัญหาอาชญากรรมนะครับมักจะได้รับการแก้ไขโดยคนในชุมชนกันเองนะครับโดยลักษณะของความขัดแย้งและความรุนแรงระหว่างชุมชนกับชุมชนนะครับมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะคือความขัดแย้งแบบไม่ลงไม้ลงมือนะครับกับความขัดแย้งแบบลงไม้ลงมือนะครับซึ่ง ความขัดแย้งและความรุนแรงแบบไม่ลงไม้ลงมืออาจเป็นพื้นฐานและสนับสนุนความรุนแรงทางกายภาพนะครับหรือ ความขัดแย้งแบบลงไม้ลงมือเนี่ยทำให้เกิดปัญหา รุนแรงนะครับ ทางกายภาพที่แก้ไขได้ยากนะครับโดยชุมชนจะต้องช่วยกันดูแลและป้องกัน ชุมชนไม่ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมานะครับอีกทั้ง ความขัดแย้งไม่ได้ส่งผลเฉพาะคู่กรณี ที่ขัดแย้งเพียงเดียวนะครับแต่ส่งผลกระทบถึงบุคคลรอบข้างที่พักอาศัยและชุมชนด้วยนะครับอ่ะมาดูสาเหตุนะครับ สาเหตุของความขัดแย้งและความรุนแรงที่เกิดขึ้นในชุมชน นะครับหนึ่งนะครับความขัดแย้งระหว่าง ความสัมพันธ์ของบุคคลในสังคมนะครับนะความขัดแย้งระหว่างความสัมพันธ์บุคคลในชุมชนนะครับนะ สองนะครับความขัดแย้งด้านผลประโยชน์นะอันนี้แย่งผลประโยชน์กันนะครับก็เกิดความขัดแย้งกันนะครับ สามความขัดแย้งที่ส่งผลให้เกิดปัญหาอาชญากรรมนะครับเมื่อมีความขัดแย้งนะครับก็ ก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมานะครับรวมถึงปัญหาอาชญากรรมต่างๆเหมือนในรูปนะครับอันนี้ก็เป็นอาชญากรรมนะครับในปีที่แล้วนะครับที่เอายกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ สี่นะครับ ความขัดแย้งและความรุนแรงที่เกิดจากภัยธรรมชาติ นะครับ นะ อันนี้ก็จะเกิดกับเกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะครับ ดังนั้นนะครับสาเหตุของความขัดแย้ง นะครับที่จะนำไปสู่ความรุนแรงในระดับชุมชนแบ่งได้สองแบบคือนะครับหนึ่งนะครับ ความรุนแรงระดับชุมชนในขนาดเล็กคือนะครับการจลาจลการลอบยิงสงครามระหว่างกลุ่มคน นะครับอันนี้คือความรุนแรงระดับชุมชนก็คือขนาดเล็กนะครับก็อาจจะมีการเกิดจลาจลนะครับเล็กน้อยนะครับการลอบยิงนะครับและสงครามระหว่างกลุ่มคนนะครับอันนี้คือ ความรุนแรงระดับชุมชนก็คือระดับเล็กนะครับ ต่อไปครับ ความรุนแรง นะครับ ความรุนแรงระดับชุมชนในขนาดใหญ่นะครับคือเช่นการ ก่อการร้ายการทรมานการทิ้งระเบิดสงครามการล้างเผ่าพันธุ์นะครับการข่มขืนทารุณทางเพศนะครับ การขัดแย้งจนก่อให้เกิดความรุนแรงนั้นมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับเมื่อมีอิทธิพลของแนวคิดในเรื่องรัฐที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับโดยที่รัฐมีหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบสงบเรียบร้อยในสังคมนะครับ มีการสร้างเสริมประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนนะครับ ความเป็นธรรมในสังคมกระบวนการยุติธรรมนะครับโดยทำให้ชุมชนมีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่นะครับ มีการสร้างชุมชนให้เป็นโลกแห่งสันติภาพนะครับโดยอาศัยการขับเคลื่อน ประชาสังคมและคนในสังคมให้สามารถดำรงอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะครับอ่ะอันนี้ก็คือความรุนแรง ระดับชุมชนในขนาดใหญ่ นะครับนะนะอันนี้ถ้ามันมีความรุนแรงขนาดใหญ่ขัดแย้งขนาดใหญ่ก็อาจจะมีเหตุการณ์เช่นการก่อการร้ายการทรมานการทิ้งระเบิดสงครามต่างๆนะครับอาจจะเป็นสงครามโลกหรือการล้างเผ่าพันธุ์ไปเลยนะครับ นะ อ่ะ ก็ เนื้อหาในชั่วโมงนี้ก็จบไปแล้วนะครับต่อไปนะครับมาดูแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนทำในคาบเรียนส่งคุณครูนะครับ มีอยู่สองข้อง่ายๆนะครับนักเรียนสองข้อนะครับข้อแรกนะครับคำว่าชุมชน นะครับชุมชนในความคิดของนักเรียนเองหมายถึง นะครับเขียนมาง่ายๆนะครับเอาความคิดของเราแล้วก็ข้อสองนะครับ สาเหตุความขัดแย้งและความรุนแรงที่เกิด ในระดับชุมชนมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง อ่าสองข้อนี้นะครับเดี๋ยวให้ทำนะครับ ส่ง ในอัลบั้มเหมือนเดิมนะครับก็ สำหรับวันนี้ นะครับชั่วโมงนี้นะครับเราก็ เรียนเกี่ยวกับ ความขัดแย้งนะครับในชั่วโมงที่หนึ่งนะครับเดี๋ยว เราพบกันในชั่วโมงถัดไปครับฝากนักเรียนดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ในการ เรียนและการ ทำงานนะครับทำ แบบฝึกหัดของนักเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับก็ขอให้นักเรียนสู้ๆนะครับเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงถัดไปครับสวัสดีครับ